ขนาดหน้าจอ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Series เล็กกว่า S ยี่สิบเอ็ด Series เล็กน้อย เผยขนาดหน้าจอ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Series เล็กกว่า S ยี่สิบเอ็ด Series เล็กน้อย ล่าสุดได้มีการเผยขนาดหน้าจอของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Series ออกมา สาม รุ่นแล้วครับ ที่น่าเสียดายคือข่าวลือออกมาว่ามีหน้าจอแสดงผลขนาดเล็กลงกว่าเดิมครับ สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Series จะมีจอแสดงผลที่เล็กกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อยครับ เมื่อเทียบกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series โดยที่ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra จะมีหน้าจอขนาด หกจุดแปด นิ้วเหมือนกับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ครับ ส่วน Galaxy S ยี่สิบสอง มีหน้าจออยู่ระหว่าง หกจุดศูนย์หก นิ้ว ถึง หกจุดหนึ่ง นิ้วครับ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus มีหน้าจอระหว่าง หกจุดห้าห้า นิ้ว ถึง หกจุดหกหก นิ้วครับ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra มีขนาดหน้าจออยู่ระหว่าง หกจุดแปดศูนย์ ถึง หกจุดแปดหนึ่ง นิ้วครับ ถ้าเทียบ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด และ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Plus มีหน้าจอขนาด หกจุดสอง นิ้ว และ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ ส่วนที่ยังไม่มีข้อมูลคือความละเอียดของหน้าจอที่ยังไม่ถูกเปิดเผยออกมานะครับ แต่มีการคาดการณ์กันว่าในรุ่น Ultra อาจมีหน้าจอแสดงผลความละเอียดสูงถึง ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus เลยครับ ส่วนในรุ่น Plus และรุ่นเริ่มต้นอาจมีความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus ครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ